สวัสดีครับนี่คือรายการ m.r.kun ครับผมวันนี้ m.r.kun จะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมา บอกข่าวนะฮะอันนี้เพื่อนไม่รู้นะว่าห้อง 5.1 จะรู้กันหรือยังนะฮะ สำหรับ Channel YouTube ที่มี ยอด Subscribe สูงสุดอย่าง vrzo อย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะที่ผมเช็คล่าสุดเนี่ย3 ล้านกว่าๆแล้ว แต่ที่ผมมาพูดนะฮะก็คืออย่างที่รู้กันอย่างที่รู้ข่าวครับว่า vrzo เขาวงเหมือนวงของ vrzo จะแตกแล้วนะฮะก็เริ่มจากจิ๋วครับไม่ถูกกับทัพทีมครับจิ๋วเลยออกจาก vrzo ไปแล้วก็จอร์ดก็ตามนะฮะเพราะว่าจอร์ดเนี่ยเป็นแฟนจิ๋วเสร็จแล้วเนี่ยอิสระก็ออกครับการันโกก็ออกนะฮะ และล่าสุดครับแฟนสาวของ ปลื้มครับคนผู้ก่อตั้ง vrzo นะฮะก็ได้ออกจาก vrzo ไปแล้วครับเมื่อสิ้นเดือนมกรานี้เองครับผม เพราะฉะนั้นครับ vrzo ครับเป็นเครื่องหมาย เมื่อก่อนอ่ะ vrzo เนี่ยเป็นเครื่องหมายการันตีของไทยของ YouTuber Thailand ว่าเป็น Channel YouTube ที่โด่งดัง ในเอเชียเนี่ยก็อยู่มีชื่อติดในเวทีระดับโลกนะครับผมซึ่ง ผมก็ยังติดตามอยู่ว่า vrzo เนี่ยจะ return กลับมาโด่งดังเหมือนในอดีตได้หรือไม่ครับผมถ้าคิดว่าคุณคิดว่า vrzo จะ return กลับมาได้หรือไม่ครับและจะมีคำแนะนำอย่างไรครับก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างได้ ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมและครั้งหน้าครับอยากให้ m.r.kun ครับทำข่าวเรื่องอะไรอีกขอ แล้วก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับผม #เป็นข่าวครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ